แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เรามาอัปเดตบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน มีเงินโอนเข้าบัตร 1,000 บาท ข่าวนี้จริงหรือมั่ว มาอัปเดตกันนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะโฆษกรัฐบาลแจ้งแล้วนะว่าเป็นข่าวปลอมหรือข่าวจริงล่าสุดนะคะโฆษกรัฐบาลแจ้งข่าวเท็จยืนยันไม่มีการโอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 1,000 บาทพร้อมเตือนประชาชนระวัง QR Code หลอกลวงแนะตรวจสอบให้ดีก่อนทำธุรกรรมออนไลน์ 20 มิถุนายน 2565 นายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแจ้งข่าวปลอมจากกรณีที่มีการส่งข้อมูลเกี่ยวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสามารถกดเงินสดได้ 1,000 บาท เงินเข้าเมื่อวันที่ 18 มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ ซึ่งหน่วยต่อต้านข่าวปลอมได้ตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นข้อมูลเท็จไม่มีการโอนเงินแต่อย่างใดโดยขอให้ประชาชนรับข้อมูลประชาสัมพันธ์จากช่องทางหลักที่เชื่อถือได้โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้กล่าวเพิ่มเติมกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังได้ตรวจสอบระบบการโอนเงินของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐพบว่าเมื่อวันที่ 18 มิถุนายนไม่มีเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 1,000 บาทและทุกวันที่ 18 ของเดือนจะได้รับเงินค่าไฟฟ้าไม่เกิน 315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนฉะนั้นขอให้ประชาชนรับข่าวสารจากช่องทางหลักหรือตรวจสอบผ่านการประชาสัมพันธ์จากหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงหรืออย่าหลงเชื่อข้อมูลเท็จที่มีผู้ไม่ประสงค์ดีส่งต่อรวมทั้งขอความร่วมมือไม่ส่งต่อข้อมูลดังกล่าวทั้งนี้ ข่าวสารจากกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังนะคะท่านสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ www.cgd.or.th หรือที่ 021277000 นะคะพร้อมกันนี้โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีห่วงใยการใช้จ่ายของประชาชนผ่านสังคมออนไลน์โดยได้กล่าวว่าขอให้ประชาชนมีสติในการใช้งานเพราะอาจมีผู้ไม่หวังดีจงใจใช้ QR Code พิมพ์ URL นำไปสู่เว็บไซต์หลอกลวงให้ท่านกรอกข้อมูลหรือบัญชีธนาคาร หรือหลอกให้โอนเงินไปยังบัญชีคนอื่นที่ไม่ใช่บัญชีของร้านค้าโดยประชาชนควรพิจารณาให้รอบคอบหากพบว่าลิงก์ URL ที่ปรากฏขึ้นมาแปลกๆหรือไม่ตรงกับชื่อเว็บไซต์ที่ให้บริการอยู่ไม่ควรที่จะกดสแกนต่อรวมทั้งการโอนเงินหรือทำธุรกรรมควรจะตรวจสอบให้แน่ใจว่าเป็นบัญชีของผู้ขาย โดยสอบถามยืนยันกับผู้ขายว่าชื่อบัญชีถูกต้องหรือไม่ ก่อนที่จะโอนเงินชำระค่าสินค้านะคะโฆษกรัฐบาลแจ้งแล้วนะคะสำหรับการโอนเงิน 1,000 บาทเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนในวันที่ 18 มิถุนายนที่ผ่านมา เป็นข่าวปลอมนะคะ